อ่ะนอนรอแป๊บหนึ่งขอเข้าห้องน้ำก่อนปวดอึมากมากนะนะมากหนักมากนะขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยรอก่อนนะเดี๋ยวออกมาเก็บที่นอนแล้วเดี๋ยวให้แจกขนมนะนะอ่ะรอไปแป๊บหนึ่งก่อน สภาพที่นอนเพลียมากลูกสาวคนเล็กลงไปกับป๊าตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ เหลือลูกสาวคนโตที่รักแม่มาก รอแม่แป๊บ <laughs> มองตามองบน ไปรอตรงนู้นไปนั่งรอที่ที่หนูก่อนอ่ะไปบริหารสมองนิดนึงอ่ะไปนั่งรอ นั่งลง นั่งรอก่อนไป นั่งรอนะอ่ะแล้วก็ สวัสดีน่ารักน่ารักก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมากอีกทีนึงเสียงน้องแกเห่าขึ้นมาดังถึงข้างบนเลยอ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมากอ่ะ ฟังแม่นะ พาเพลินอ่ะ พาเพลินไปหยิบรีโมทให้แม่หน่อย รีโมทอยู่ไหนคะแม่ขอรีโมทหน่อยเร็ว รีโมทอยู่ไหนไปหาดิเร็วอึ๊บไปหารีโมทอยู่ไหนแม่ขอรีโมทหน่อยแม่ขอรีโมทหน่อยไหนหาเจอเปล่าถึงไหมถึงไหม ถึงไหม วางสูงไปนิดค่ะแป๊บหนึ่งเออที่มันแคบอ่ะเอามาโอเคโอเคเก่ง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 อ่ะเดินอวดสามตลบก่อนไหมอ่ะพังตรงนี้แหละพัง พังได้ไหมลูก อ่ะไปเดินอวดสามตลบก่อนเดินอวดสามตลบเดินอวดสามตลบสิ อ่ะเดินอวดก่อนเดินอวดเดินอวดเดินอวด ไหนอ่ะขอค่ะขอโอเคเดี๋ยวขอเอาไปเช็ดก่อน อ่ะ โอเคอ่ะนั่งคอยนั่งคอยนั่งคอยเออนั่งดีๆแล้วก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง เก่งมากเดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเก่งมากอ่ะ เดี๋ยวจัดที่วางรีโมทให้ใหม่ค่อยๆเคี้ยวด้วยนะ ขนาดหั่นชิ้นเล็กๆเนี่ยคุณจ่อยก็ยังไม่เคี้ยวชิ้นใหญ่ก็ไม่เคี้ยวอ่ะอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ ไป โอเค โอเค พิกัดขนมก็เหมือนเดิมนะคะรักเดียวใจเดียวนะ อ่ะ รอแม่รดน้ำต้นไม้แป๊บหนึ่งอยู่ลงไปหาน้องกันอ่ะป๊ามารับแล้วพาเพลินไปเลย เอาตัวเดียวลูกจิ๋วอยู่กับแม่ อ่ะอ่ะอ่ะพาเพลินไปพาเพลินไปพาเพลินไปกับป๊า จับจับลูกคนหนึ่งไว้สิคะโอ๊ยมันอันใหญ่ไปแครอทน่ะเอาไปแล้ว เออ จิ๋วว่ามาเช็ดเท้าก่อนมานี่เลย คุณอ่ะคุณทานข้าวแล้วอ่ะ คุณก็นั่งรอแม่แม่รดน้ำต้นไม้ก่อนเข้าใจไหมเข้าใจไหมเสียงคุณอ่ะขึ้นมาถึงข้างบนเลยไม่ต้องมา อ่ะน้ำก็กินไป เออ ฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนคุณจิ๋วไหนไหนไหนหนูเป็นใคร ไหนหนูไม่ต้องไปมองพี่เพลินเขาปล่อยเขาไม่ต้องไปมองเขา เออมองเขาทำไมเราไม่ต้องไปสนใจเขา เขาจะเดินไปไหนก็เรื่องของเขาเนี่ยหนูคุยกับแม่เนี่ย หนูคุยกับแม่ก่อนหนูคุยกับแม่ก่อนเออหนูคุยกับแม่ก่อน หนูคุยกับแม่ก่อนนะ นะ ไหนดูซิหนูนั่งดีๆซิหนูคุยกับแม่ก่อนหนูคุยกับแม่ก่อนเออไม่ต้องไปสนใจป้าเขา เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพี่เพลินเขาเป็นเขาบ้ากินก็ให้เขาบ้ากินไปเนี่ย เขาบ้ากินเห็นไหม เขาบ้ากินมากรู้ป่ะเนี่ยเห็นป่ะ หนูก็อยู่กับแม่ตรงนี้คนสวยใช่ป่ะหน้าทะเลนตะเลน
ไปอยู่พาเปิดไปอยู่กับป้าไป
ตะเลนตะเลนไหนดูซิสวยดิป้าไปแล้วอ่ะเออหนูไม่ต้องนั่นเราอยู่กับแม่เมื่อเช้าหนูก็อยู่กับแม่ <laughs> ไหนเนี่ย ขึ้นมาดิ ดีดี เห็นป้าเข้าไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะป้าถือชามไปด้วยอ่ะ อ้าวตายแล้วป้าถือชามไปด้วย เออเออนั่งลงคอยก่อนเดี๋ยวป้าทำข้าวมาให้ เดี๋ยวป้าทำข้าวมาให้เออ มานั่งลงคอยก่อนนั่งลงคอยก่อน เออเก่ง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  เก่งมากไอ้จีบเก่งมากเลยโอ้ย ปล่อยเผลอไม่ได้เลยอะผ่อนเชือกจูงไม่ได้เลย เออ
น้อง
ของน้องลูกของน้องมาหรรษามา
ไปไปเฮ้ย
อ่าหรรษามา
วิตามินก่อน
อ่ามา
วิตามินก่อน
อ่าวิตามินวิตามินหน่อย เติมน้ำนิดนึงวิตามินหนึ่งเม็ดจริงๆแล้วว่าสองเม็ดได้แล้วนะเพราะว่า อ่ะ จริงๆแล้วสองเม็ดได้แล้วนะคะแต่เม็ดเดียวก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะ คือมันกินตามน้ำหนักตอนนี้หรรษายี่สิบสี่กิโลแล้วไงตอนนั้นมันยังแค่สิบมันยังแค่แบบไม่กี่โลไงก็เลยให้กินเม็ดเดียว
คอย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 
อืม
คอยคอย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบชี้ชี้มือก่อน
ไม่ทันแล้วหิวจะตาย แล้วพาเพลินอ่ะไปป้าให้ขนม ปลอบใจ เดี๋ยวเดี๋ยว แม่โอก็อยากให้หรรษามันกินสามมื้อจนถึงขวบหนึ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเหลือ เหลือสองมื้อได้แล้ว
คอยคอยดีๆหนูคอยดีๆหนูคอยดีๆช้าช้าช้าไม่นั่งคอย
เดี๋ยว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 
ไม่ยืน นั่งคอย
อืมไอ
เนี่ยหนูว่าหนู
หนูอ่ะตะกาตะกาม
หนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย ช้า ช้า
กัดมือแหกหมดเลยสวบสวบกิน
อ๋อ
เออไปเตรียมขึ้นบ้านกันก่อนเราอ่ะปะ
อ๋อเยอะ
ปะเราขึ้นบ้านกันก่อนไม่ต้องทำหน้าอะไรวะ
ไปขึ้นบ้าน
ไอ้จิ๋ว โอ้ ชีวิต ดูทำไมจะช่วยทำงานเหรอฮะจะช่วยทำงานเหรอไปเล่นกับพี่เพลินไป <laughs> ไม่ต้องมาบอกรัก ไม่ต้องมาบอกรัก เห็นไหมเนี่ยเห็นคอแม่โอ๋ไหมเนี่ยเนี่ยมีแต่แผลโอ้โหไปเล่นกับพี่เพลินไปเล่นกับพี่เพลินนะ นะ เข้าใจป่ะเล่นกับพี่เพลินนะ พี่เพลินไปไหนละ ฮะ แม่จะกินลูกอมยาอมเจ็บคอ ก็มากระโดดใส่ โอ้ย ขอแม่ดูตุ๊กตาก่อนมันขาดหรือยัง เอามาดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อนไหนแม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยมันขาดหรือยังเดี๋ยวนี้หรรษาทำเป็นแล้วนะคะเวลาตัดตุ๊กตาอยู่แล้วแม่โอจะบอกว่าขอดูหน่อยมันขาดหรือยังมันก็จะเอาลุกมาให้นะคะแต่ว่าไม่ปล่อยของค่ะ <laughs> ลุกมาให้ดูแต่ว่าไม่ปล่อยของขอแม่ดูก่อนขอแม่ดูก่อน ขอแม่ดูก่อนขอแม่ดูก่อนเดี๋ยวแม่คืนนะดูแม่ขอดูน้องก่อนขอดูก่อนนะอ่ะปล่อยมาปล่อยมาก่อนปล่อยขอก่อนขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน ขอดูก่อนขอดูก่อนโอ้ยอ่ะพี่เพพี่เพลินอยู่ตรงนี้นะคะพี่เพลินอยู่ตรงนี้ อ่ะดูน้องเล่นไปอย่าให้ขาดนะพาเพลินนะบอกน้องนะ หนูเก่งจะตายนะมองไปที่ขนมอีกแล้วไม่เกี่ยว ดูน้องดูน้องดูน้องเออว่ามันขาดหรือเปล่าพาเพลิน เออดูน้องนะคะดูน้องนะคะเอาตีทำไมมือแม่ เออไม่กัดเออ พาเพลินจะหน้างอตลอดเพราะว่า อยากจะกินขนมเห็นไหมหันไปคลัง ยังไม่กินขนมรอลงไปกินข้าวเข้าใจป่ะใครกินข้าวมั่ง หรรษากินข้าวไหม <laughs> ยัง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 
ไป ป้าจะนอนไหนฮะ ให้ป้านอนไหนเนี่ย เนี่ย เนี่ยลุกไปนอนกับแม่ไป ไป ลุกไปนอนกับแม่ไป หืม
คงลุกหรอก
ลุกจะเล่นอย่างเดียวอ่ะ
ไม่แบบเมื่อกี้ก็มาซบแม่อยู่
อือหือน่าเอ็นดูรักกันหัวชนกัน โอ้ยพี่เพลินกับน้องสา ดูดิเนี่ย โอ้โหเพราะว่าน้องสาเนี่ยเข้าไปนอนในถ้ำไม่ได้แล้ว พี่ก็คงตามมาปลอบใจว่าไม่เป็นไรเขาเคยมาก่อนเนี่ยติดถ้ำแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวก็เลิกติดเอง ใช่ป่ะ ใช่ไหม โอ้ยจะมาทำงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ดูดิคะ น่าเอ็นดูอันเนี้ยพาเพลินมาเองนะพาเพลินลุกมาหาน้องเองอันเนี้ย เนี่ยน้องก็นอนอยู่แล้วแล้วก็พาเพลินก็ลุกมาเองแม่ไม่ได้ดุด้วยนะคะคราวเนี้ยเอออย่าพาเพลินต้องลุกเตรียมไปฉี่นะลูก ฝนพรำแล้วข้างล่าง ไปเลยมะไปฉี่เลยมะ หรรษาแล้วไม่ต้องหรรษายังไงลงไปฉี่ก็ไม่มีประโยชน์ก็ฉี่ในห้องอยู่ดีหนูรอพี่เพลินอยู่นี่ตาตัวไหนไปเอาตัวไหนไป มาเร็วๆเอาตัวไหนมาหยิบมาเอาตัวเล็กๆได้มะ อ่ะมีไหมเล็กๆอ่ะ อ่ะเนี่ยเอาจิ๋วๆเบบีเบบีเออไปเน่าๆเนี่ยของหนูเนี่ยตัวเนี้ยเอาไป หรรษารอก่อนนะเดี๋ยวพี่มาโอ้แสดงว่าปวดฉี่มาก อ่ะเดินลงไปแล้วข้างล่างอย่าตามไป ไปเลย ป้าเขาจะได้ล้างพื้นทำความสะอาด เอาเร็ว อ่ะ อ่ะไป ขึ้นบ้านเลยอย่าป้าไปส่งไม่ต้องไปหาป้าเปียกฝน
ขึ้นบ้านเออ
ดีมาก มา
ขึ้นบ้าน
ไป
ขึ้นบ้านไงก็ป้ามาส่งตรงนี้แล้ว
แน่แน่แน่ดูดิวันนะ มาเลยเปียกละอองฝนโอ้หางานให้เนี่ย
ประตูหน่อยดิ
อ้าวคิดว่าตัวเล็ก เออขนมขนขึ้นไปแล้วของพี่เจียวเขาเต็มบนห้องจะเอาอะไรอีก ไป อ้าว ไป เอาแล้วพี่เพลินมาแล้วเห็นไหมมารอรับถึงหน้าประตูอ่ะไปให้พี่เพลินเข้าห้อง ไปหนูถอยดิลูกเออ แม่เช็ดขาพี่เพลินก่อน ไปเช็ดขาเช็ดตูดพี่เพลินก่อน นี่รักกันเหลือเกิน อ่ะรอตรงนี้เดี๋ยวเช็ดก้นก่อน อะไรอ่ะ หนูไปเอาน้องหมาให้แม่ได้ปะ ในตะกร้าไปไปน้องหมามาก่อนไป ไปไปน้องหมาในตะกร้ามาเร็วๆนั่นน่ะมันวางอยู่บนสุดเลยอ่ะหยิบมานะน้องหมานะ ในตะกร้าเร็วหยิบมาเร็วเอาขนมอยู่นี่แล้วเปิดแล้วเร็วเอาน้องหมามาเร็วน้องหมาในตะกร้ามา yes yes เอามาเก่งมากเอามามาเย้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 เจ๊เจ๊เจ๊เอามาให้แม่สิเอามาอ้าวพาเพลินลวนแล้วเวลาผันสายอยู่อ่ะโอเคไม่ต้องหยิบแล้วมา มันถูกแล้วกลับมา อ่าไม่ทะไม่ได้นะเดี๋ยวกูไม่ได้ขนม <laughs> โอ้ยเอาหวัดดี หรรษาหวัดดีดีๆ เออ อ้าว เดี๋ยว โอ๊ย ไอ้จิ๋ว อืม ไปไปแยกย้าย